เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับลูกค้านะนี่ข้างหลังก็แถวสามก็นั่งได้เช่นกันรู้ไหมครับว่าความดีซื้อโรตีไม่ได้แต่ถ้ามีรถดีๆสักคันอ่ะจะเหลือเงินไปซื้อโรตีอีกเพียบเลยนะครับผมนะเช่นคันนี้ครับรถดีที่ผมอยากจะแนะนำนะไมล์แท้ๆอยู่แค่แสนเดียวเท่านั้นครับผมนะคันนี้ก็ Isuzu MU-X เป็นรถครอบครัวตัวท็อปตัว ONYX นะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า สภาพโดยรวมสวยกิฟนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับลูกค้านะฝั่งขวามือจะเป็น cruise control ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง control ได้จากพวงมาลัยเลยนะครับผมอันนี้เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยนะครับผมนะส่วนคันนี้จอสามารถ touch screen ได้ครับผมนะวิทยุ แอร์ ซี ดี ใช้งานได้ปกติแอร์เป็นระบบออโต้เกียร์ออโต้ครับลูกค้านะใช้งานได้ง่ายครับลูกค้าและคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับสภาพโดยรวมกิฟๆเจ้าของมือเดียวด้วยครับผมย้ำว่า Isuzu MU-X ตัว ONYX ปี สิบเก้า ครับลูกค้านะจะเป็นแอร์บงแอร์แบ็กนะมีเก๊ะเก็บของนะครับผมนะทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างแยกโซนกันนะครับผมนะส่วนตัวข้างบนเนี่ยจะมีนี่แผ่นเพจนะ MU-X ตรงรุ่นนะครับผมคันนี้เบาะครับผมนะยังใหม่ๆอยู่เลยเบาะเป็นเบาะหนังนะครับนะทำลายสวยๆนะครับนะเป็นเบาะหนังนะครับผมนะฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็น manual อยู่แต่ฝั่งคนขับอ่ะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมนะผมให้ดูสภาพโดยรวมใหม่ๆเลยครับคันนี้นะเจ้าของมือเดียวด้วยนะเราได้สีหายากสีแดง red wine นั่นเองนะจ๊ะอันนี้เจ้าของเก่าเขาก็มีติดกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้ามาให้ด้วยครับผมนะแล้วดูดิพลาสติกเขายังไม่แกะเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเออใหม่ๆเลยใครได้ไปคันนี้คุ้มครับผมนะกับ Isuzu MU-X ปี สิบเก้า ตัว ONYX สีแดง red wine ครับผมสวยๆเลยนะอ่ามาดูบ้างข้างหลังกันบ้างเนื่องจากเป็น SUV เนี่ยข้างหลังมันกว้างอยู่แล้วนะครับผมนะกว้างนั่งสบายครับผมนะนี่มีที่พักแขนมาให้แล้วก็วางแก้วน้ำได้สองใบนะครับผมนะส่วนข้างล่างตรงนี้มีนี่เห็นไหมที่ชาร์จปลั๊กไฟบ้านใช่ไหมมี ยู เอส บี ให้สองรูครับผมนะใช้งานง่ายนะสภาพโดยรวมกิบๆเลยใหม่ๆแล้วถ้าเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเบื่อนะครับลูกค้านะมีทีวีมาให้ครับผมนะแล้วก็มีแอร์ตอนหลังก็สามารถปรับแรงลมได้ปกตินะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับลูกค้านะนี่ข้างหลังก็แถวสามก็นั่งได้เช่นกันสภาพโดยรวมสวยๆครับผมนะมาดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่าข้างหลังคันนี้นะครับลูกค้านะเพจดงเพจเดิมอยู่ครบเลยครับผม Isuzu MU-X สีแดง Red Wine สวยๆนะครับนะเปิดฝาท้ายขึ้นมาปุ๊บอ่าจะเบาะแถวสามนะครับแถวสามเนี่ยพับได้ห้าสิบ ห้าสิบพับราบเรียบลงไปได้เลยครับผมนะแล้วก็จุของได้เยอะด้วยนะเบาะแถวสองก็สามารถพับได้เช่นกันหกสิบ สี่สิบหากใครต้องการขนของเยอะนะครับผมแล้วคันนี้ดูความสวยของเขาน็อตไม่เคยขยับเห็นไหมฝั่งซ้ายนะครับลูกค้านะฝั่งขวาน็อตไม่เคยขยับสักจุดเลยครับผมไม่มีเคยมีชนหนักพลิกคว่ำนะหรือจมน้ำอันนี้บอกเลยสภาพสวยจริงเราไปดูหน้าตาเขาหน่อยกับ Isuzu MU-X ครับลูกค้าปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้เจ้าของมือเดียวนะเป็นตัว ONYX นะครับผมเออใครหาอยู่แล้วครอบครัวคันนี้จัดได้จัดนะพี่นะค่าตัวเป็นแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้านะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มได้คันนี้ไปครอบครองเออใครสนใจดูคันจริงก็เรียนเชิญครับผมนะที่ดรีมคาร์นะครับผมนะเข้ามาดูคันจริงกันได้เลยหรือว่า search ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมนะ MU-X ดรีมคาร์แล้วพบกันสวัสดีครับ